ชุดสีเขียวมิ้นท์ อ๋อ เออ พูดถึงสีชุดอะเราเราจะมาบอกทุกคนว่า คือหนูอะคือมีหลายคนใช่ไหมคะ นี่ขอแถลงการ ไม่รู้ว่าพี่ลีนาเคยพูดไปแล้วหรือยัง คือแบบว่า แฟนคลับบางคนใช่ไหม เขาจะแบบว่า เขาจะบอกว่า เออ ชุดเซมเนี่ย อยากให้มีสีอื่นบ้างแบบ แบบว่าอยากให้มีสีอื่นที่แตกต่างกันไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่สีเขียวมิ้นท์สีเขียวแบบโทนสีเขียว โทนฟ้าเขียวมิ้นท์อะไรประมาณนี้ตลอดเลยใช่ไหม อยากให้แบบมีโทนอื่นๆบ้าง แต่ว่าเหมือนหนูก็เคยถามพี่ลีนะแบบเคยคุยกับพี่ลีนะประมาณว่าแบบ พี่ลินแบบว่าเออพี่ลีนาคะทำไมชุดเราถึงต้องมีแต่สีเขียวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ลีนาบอกว่าตอนนี้วงของพวกเราอ่ะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากพอขนาดนั้น อยากให้เหมือนสีเขียวมิ้นท์มันเป็น feel เหมือนอัตลักษณ์เห็นแบบชุดเซมหรือแบบเห็นชุดที่แบบสีเขียวมิ้นท์สีเขียวอะไรเงี้ยเราก็จะต้องนึกถึงแบบ อ่ะต้องแบบ ซี จี เอ็ม นี่คือ ซี จี เอ็ม เหมือนเราสร้าง signature ของเราขึ้นมาแบบสร้างความแบบเป็นเอกลักษณ์ของเราขึ้นมา ว่าแบบถ้าชุดโทนสีนี้สีนี้อะไรเงี้ยก็คือ สีเขียวมิ้นท์วันใดวันหนึ่งที่แบบ ซี จี เอ็ม mass หรือเป็นที่รู้จักต่อทุกคนแล้วอ่ะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของสี ก็เป็นไปได้ ชุดเซมน่าจะออกเป็นแนวเดาเดาเดาดำ เทาเทาดำดำหรือเปล่าอ๋อหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูนะ คือแบบหนูว่าชุดมันน่าจะสวยมากๆแน่นอน แล้วชุดน่าจะแบบเท่ๆ เขียวนีออนเลยเหรอ แสบตานะ ไม่งั้นต้องแบบ แบบว่าเต้นแบบมืดๆอะ แบบว่า เป็นแบบปิดไฟทั้งเวทีแล้วก็สีเขียว แบบสีเขียวมิ้นท์ แบบบนเวที แบบนีออน สีแบบผ้าเจ็ดสีไม่ได้ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไง